มันตัวเล็กๆมันอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ตอนนี้โตแล้ว <laughs> อยากจับมั่งแต่ก่อนลูกแมวอย่างเยอะเลย ลงไปด้วยนะไอ้หลงระวังโดนกัด
มันก็หามุ้ยหาถุงใส่ลำไยสิลูก
ระวังโดนแมวตะครุบนะ
ถุงในรถไหมลูกมีไหมหาถุงลำไยแม่เขาให้มาเอาลำไย
ตะครุบ
ออก้าดูนกแล้วนะ
มองไปด้วย
อุ้ยมาช่วยเก็บช่วยช่วยเก็บลำไยนะลูก แม่มารับสาย
ลูกมันนอนที่ของอ่ะ
นอนเชียงของคืนนึงไม่มาเลยกำลังจะกลับเมือง
ว่าพ่อ
อยากตกปลาพ่อ
ไปนู่น กลับมาที่ของร้อย
เขาบอกว่ารถจะออกมาแล้วแล้วก็ผมก็ไปรอที่เชียงของก็ไม่มาว่า
พ่อ
ว่าไงลูก
อยากตกปลา
โทรไปแม่บอกให้รีบกลับไปแม่ไม่ได้อาบน้ำมาสองวันแล้วไปช่วยไปช่วยน้าเก็บลำไยลูกไป
ลำใหญ่ลำใหญ่ลำใหญ่
ส่วนไอ้หลงทิ้งไว้นี่ดีกว่ามั้ง
โอ้ยจะบ้าเลยพ่อตายไปดิ โอ้โหเพียบเลย
อืมลำไยเป็นตะกร้าเลย ยกไปทำตะกร้ากันดีกว่าเนาะ
ทำไมปกติเห็นแบบเป็นพวงใหญ่ๆทำไมนี้ได้สีนี้
โอ้ยมันจะหมดแล้วมันวายแล้ว
หมดแล้ว
จะหมดต้นแล้ว
อันนั้นหาไปตันได้กินหรอ
โอ้
ได้กินนะครับในถุงน่าใช่หรือแม่ซื้อวะ อาก้าช่วยหยิบหนึ่ง อาก้าช่วยคุณยายหยิบลูก
ได้กินครับในกล่องใช่ไหมครับ
อ๋อที่ส่งมาให้
ได้เทียบเลย กินหลายจานเลย หลายลูกด้วย อันไงพวงใหญ่สุดอยู่ตรงนั้นอยากเอาเก็บมั่ง
อาก้าก็ปีนขึ้นไปสิลูก
มันเก็บไม่ได้มันมองไม่เห็นลูก
อาก้าก็ปีนขึ้นไปเลย
โอ้ย โอ้เป็นพวงใหญ่เลย
เหรอ
เทียบเลย
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมันมองไม่เห็น ได้ไหมนี่
ให้ช่วยเก็บไปครับ ให้ช่วยไหมครับ
เอาเอาอีกฟองนี้พอละ โอ้
โอ้ย
ยโอ้ยหลุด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 
เยอะ เออ
หลุดหลุดหลุด
อาก้าช่วยรับเร็วอาก้าช่วยรับ
หลุดหลุด
อาก้านั่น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 เอาอาก้า
เอาเอาเอาเจ๊เจ๊เจ๊ เอาละ
พอแล้วพอแล้วเยอะ
หนีแล้ว มันลงแล้ว
มันหนีละ
เรามีถุงไหมนะ
โอ้ยได้ลำไยเต็มเลย
เอาไปใส่ถุงเลย
ก็เอาใส่ถุงไป
กี่กิโลอ่ะพ่อ
ไม่รู้ อาก้าไปหาอาก้าไปหาถุงมาให้คุณยายเร็วมาใส่ถุง
ถุงถุง
พ่อดูไอ้หลงหน่อยเดี๋ยวโดนแมวกัด
ดูอยู่เนี่ยดูอยู่ดูอยู่
ถุงอยู่ไหน
อ้าว
ใส่เลยครับใส่เลย
ถุงยัง
นี่คือหนูน้อยดีเด่นที่น่ารักช่วยงาน ช่วยงานตลอด ผิดกับอีกคน อาก้ากางถุงครับกางถุงกางถุงกางถุงให้คุณยาย
โอ้ยโอ้ย โอ้ เต็มเลย อืมถุงไม่ขาดใช่ไหม
ไม่ขาดหรอกครับมันก็สอนมาซ้อนไปอีกถุงก็ได้
มาเก็บ จะมาไปถ่ายโรงเรียนหรือเปล่าเนี่ย
หยุดมาหยุดสอบมาสองวันมาหายายนี่แหละฮะแล้วช่วงนี้เขาหยุดสามวัน
เติมมา ไปถุงไม่ไหน จะมาถุง
ถุงเต็มแล้ว
กล้าไปเอาอีกถุงเลย คุณตานอนด้านล่างนะครับ วันนี้จะส่งออสการ์นอนกับคุณตาหนึ่งวัน
ไม่เอา
<laughs> อ๋อคุณตาสบายอากาศดีด้วยนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำไมไม่รักคุณตาเหรอฮะรักคุณตาหน่อยอยู่บ้านเนี้ยนอนเลย อ่ะถืออากาศถือเร็ว
ใจโผล่มาแล้ว ที่เหลือก็หยิบเป็นลูกเลย พ่อคิดว่ากี่กิโลเนี่ย
ไม่รู้สิลูก
เกือบ